โอ้เที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้ว
เออพอดีครับ
สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ห้านาทีนะครับ
ไปดังไฟ
มื้อนี้เมนูเขาเขาดักปลานะครับมื้อนี้ครับใส่อหย่างดักในการหาปลาครับ
ใส่ตะไคร้ครับ
ตะไคร่
ภาษาไทยเขาเอิ้นตะไคร้ดิ
ครับ
บางทีเขาเอิ้นอย่างครับ ตะคัด
ครับ
คัดสิ
ตะขัดบ้านเขาเอิ้นหยังครับ
มอง
บ้านเขามองนะครับบ้านเขาเอิ้นมองนะครับ
มองแป้งกับไส้แล้วก็ดูอย่างเดียว
ใส่สางนั่นบ่ครับเนี่ยครับ ใส่สางนั่นนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งผลงานนะครับมื้อนี้พี่เคยผมเพิ่นไปใส่ไว้แล้วเดี๋ยวเขาสิพยายามกันนะครับหลังจากภารกิจเข็นเฟียงซอยเพิ่นแล้ว
มวนเฮาครับ เพิ่นครับที่พยายามครับ
ครับมื้อนี้เพิ่นสิพาไปยามอาหารเที่ยงมากับปลาโสนะครับมื้อนี้สิมานบ่มานนะครับไปลุ้นกันครับพี่น้องมื้อนี้เขาเฮ็ดเมนูหยังครับตามร้านกำนันเก่านะครับปลาอบหิมะนะครับผู้ใดมาบ้านนนติวนะครับก็สิได้กินส้มตำแซ่บๆมีปลาย่างให้กินนะครับธรรมชาติ อ่ามาครับ โอ้
โอ้มันมีคุยหนูจี ไปเลยห่างเหมือนหรอวะ
โอ้